วันหนึ่งในช่วงปิดเทอมโคลี่เด็กหญิงวัย10 ขวบที่ชอบผจญภัยและจินตนาการได้ไปเยี่ยมบ้านยายทวดที่อยู่กลางป่าเล็กๆ บ้านไม้เก่าๆ แต่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของดอกลาเวนเดอร์และขนมอก ขณะที่โคลี่เดินสำรวจห้องเก็บของใต้หลังคาเธอก็เจอกับกระเป๋าผ้าใบเก่าสีน้ำเงินมีป้ายชื่อว่า ของคุณยายทวดโรซาเบล ห้ามเปิดถ้าไม่กล้าพอ แน่นอนโคลี่เปิดเลย ทันใดนั้นแสงวาบออกมา เธอพบว่าในกระเป๋านั้นมีของแปลกๆ เช่น ไม้เท้าพับได้ที่สามารถยืดยาวเหมือนไม้ไผ่ แว่นตาที่มองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น และแผนที่เปลี่ยนทิศเองได้ การผจญภัยเริ่มต้น แผนที่ชี้ไปยังหมู่บ้านลูกอมในหุบเขาหายไป เมื่อโคนอี้เอาของทั้งหมดใส่กระเป๋าและเดินตามแผนที่เธอก็พบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในโลกเดิมอีกต่อไป รอบตัวเป็นป่าแฟนตาซีเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตน่ารักทั้งหมีขนฟูสีชมพูกระรอกบินได้และแมวพูดได้ชื่อว่าเซเรนา เซเรนาบอกว่าหมู่บ้านลูกอมถูกขโมยไปทั้งหมู่บ้านโดยเจ้าวุ้นสีดำ โคนอี้ตัดสินใจจะช่วยพวกเขา เจ้าวุ้นกับเสียงหัวเราะ โคนอี้ใช้แว่นวิเศษมองเห็นทางลับในภูเขา ใช้ไม้เท้าพิเศษเปิดทาง และเมื่อเธอเจอกับเจ้าวุ้นสีดำมันดูน่ากลัว แต่จริงๆ แล้วแค่เหงาและอยากเล่นกับใครสักคน โคนอี้หัวเราะเสียงดังแล้วพูดว่า ถ้าอยากมีเพื่อนก็แค่พูดดีๆ สิ เจ้าวุ้นหน้าแดงและยอมปล่อยหมู่บ้านลูกอมกลับมา ตอนจบ กระเป๋าถูกเก็บไว้อีกครั้ง เมื่อภารกิจจบลงกระเป๋าก็พาโคลี่กลับบ้าน เธอวางกระเป๋าไว้ที่เดิมและพบว่ามีจดหมายจากยายทวดอยู่ในนั้นว่า ดีใจที่เธอกล้าเปิดกระเป๋านะโคลี่เด็กกล้าที่แท้จริงไม่ได้มีแค่ความกล้า แต่ต้องมีหัวใจด้วย โคนอี้ยิ้มกว้างแล้วพูดเบาๆ ว่า ครั้งหน้าขอไปดวงจันทร์ได้ไหมนะ